เรามาดูการแข่งขันมวยทะเลคู่สุดท้ายกันครับวันนี้คู่เอก สุดยอดของคู่เอกนะครับ ลงสนามแล้ว ระหว่างกิ่งการลูกเจ้าแม่ตาดำ กับนิตยาลูก ศิษย์สมปอง ทีมหนองปอมันทั้งคู่นะครับ ไหว้ครูลงสนาม ไหว้ครูลงสนามแล้ว
แต่บอกว่าน้ำเมือง
ยังเคี้ยวหมากอยู่นะ
ไปเป็นกรรมการเนี่ย
คำหมากจะมาเข่าคอเด้อ
จอยแล้วเมาเหล่าแล้วสูงจักยังยังเด้อ
เอาเข้าไป เอามาไม่ได้แพ้ตั้งแต่หัวปีแค่ โอ้มีแต่ใจมีแต่ใจ
เอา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  เอา
ไปพี่เลี้ยงนั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั้นแล้วท่านเนี่ยโอ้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 ย จะตกแล้วจะลงทะเลก่อนแล้ว
เข้ามาใกล้ๆกัน
เอาขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าหากัน
เดี๋ยวบอกกัน
คู่นี้สนุกนะครับคู่นี้ เอา เอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้ว ยังไม่ทันได้ตีเลย ยังไม่ทันได้ไหว้ครูเลย เอา ยังไม่ทันได้ไหว้เลยเอาเอา
เข้ามาใกล้ๆกัน
เอาขยับเข้าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบ้างยับจะบ้างยับไปบอกโทษ
โอ้ยหายใจก่อนไข้แต่ขมักอ่ะ เป็นยังไงไข้หมักนี่มั้ง
เดี๋ยว
เอาเอาจกออกจกออกขมักเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไหว้ครูเอา
เดี๋ยวเขานับเองเขานับเอง
เอามานะครับมานะครับ กำลัง เอาขยับเข้ามาขยับเข้ามาเอา แค่ขยับก็ตกแล้วไม่ได้นะเอา โอ้ย บ่ขยับเลย เอา จ้องตาจ้องตา เอา เอาเอาพอแล้วเอาแล้วเอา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 แล้วเอากิ่งการขยับเข้าไปกิ่งการขยับเข้าไปนิตยาถอยนิตยากำลังจะลง เอากิ่งการขยับเข้าไปกิ่งการขยับเข้าไปอีกเอาเอาเอาควักเอานิตยาควักเข้าไปนิตยาควักเข้ามาเข้ามาแม่ว่าท่านว่าเอาเดี๋ยวมาไหวคู่อย่างอีกเอาเลยเอาเลยโอ้ยเอาเอา เอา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 โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ออกมาเลยตกแล้วเอาหลบไว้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 หลบหลบหลบ เอากิ่งการจะออกเอาอันนี้หลบอย่างเดียวจับเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาเอาเอา เอาโอ้ยคำหมักไข่บอลเบิดคำหมักไข่บอลเบิด เอา ออกหมัดนะ เอากิ่งการขยับกิ่งการออกหมัดอยู่เรื่อยๆแล้วนะครับ เอาใหม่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  มันไม่ถึง
ไอ้ข้างเนี้ยเขา
ขยับเข้าไป ขยับเข้าไป เอา เอา ตึง เอา ถึงอกให้ละ โอ้ย เสกคำหมากแล้ว เสกคำหมากแล้ว เอา ควักเข้าไป ควัก ควัก เอาเลย ควักเข้าเลย เอ้ย ขยัน กิ่งก้านขยับเข้าไปอีก นิตยาไม่ขยับเลย เอา นิตยาควัก เอา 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 เอาละ เริ่มละ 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 เอา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา โอ้ นะครับ ยังไม่ได้ถูกหมัดเลยครับ ยังไม่ได้ถูกหมัดเลย ตกน้ำก่อน อ่ะ ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาได้